สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการสบพบสมาชิกคริสตจักร JAISAMARN PHETKASEM11 นะคะ แล้วก็วันนี้เราได้มีแขกพิเศษพิเศษจริงๆอยู่ท่ามกลางเรานั่นก็คืออาจารย์ประยูร ลิมหุตะเสรณีนะคะเป็นนักเทศน์รับเชิญของคริสตจักร JAISAMARN PHETKASEM11 อยู่บ่อยๆ แล้ววันนี้ท่านได้มีโอกาสให้เวลากับเรานะที่จะมาแบ่งปันในหัวข้อที่น่าสนใจอย่างยิ่ง จึงอยากจะก่อนที่จะนำเราเข้าสู่หัวข้อนี้ก็อยากจะ สวัสดีอาจารย์ประยูรก่อนนะคะนั่งอยู่ข้างๆข้าพเจ้า
สวัสดีครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะเป็นโอกาสพิเศษจริงๆและในหัวข้อวันนี้นะคะน่าสนใจมากจึงอยากจะให้อาจารย์ประยูรนั้นได้มาแบ่งปันจากประสบการณ์ของท่านและความเข้าใจที่ถ่องแท้ในเรื่องนี้ด้วยในหัวข้อวันนี้ก็คือเราเป็นคนดีด้วยการทำความดีไม่ได้จริงๆหรือนะคะหัวข้อนี้มาจากที่ไหนอย่างไรก็อยากจะมอบเวลาให้กับอาจารย์ประยูรเลยค่ะ
สวัสดีครับก็ มาจาก เรื่องของการที่เราคุยกัน โดยทั่วไปเพราะเรา มีเพื่อนที่เป็น นับถือศาสนาหลากหลายนะครับที่เป็นอิสลามก็มี ที่เป็น พุทธก็เยอะนะครับแล้วก็มีการคุยกันแล้วในการคุยกันนะ ผมก็แบ่งปันให้เห็นว่าคริสเตียนเนี่ยยืนยันเลยว่า เราไม่สามารถเป็นคนดีโดยการทำความดีได้ เนื่องจากว่าในพระคัมภีร์ได้ยืนยันเรื่องนี้ว่าในความเป็นคนเนี่ยไม่มีคนใดเป็นคนชอบธรรมพระคัมภีร์ใช้คำว่าชอบธรรมคือเป็นคนดีเนี่ยโดยการกระทำได้แม้แต่คนเดียว ทีนี้ในความเป็นจริงในการคุยกันตรงนั้นนะฮะเพื่อนที่เป็นพุทธเนี่ยก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เราสามารถเป็นคนดีโดยการทำความดีได้ แล้วก็บอกว่าก็ยกตัวอย่างหลายอย่างเช่นเราจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่ง เราก็ต้องมาจากการ ไปเตะบอลใช่ไหมฮะคือไปทำก่อนเพื่อจะได้เป็น มันก็ใช่ทุกอย่างนะที่เราเห็นใน รอบตัวเราเป็นตรรกะของการที่จะเป็นโดยผ่านทางการทำ ใช่ไหมฮะเราจะเป็นครูเราก็ต้องไปเรียนหลักการเป็นครูไปสอนยิ่งสอนยิ่งเป็นยิ่งสอนความเป็นครูมันก็ซึมซับเข้าไปจนกระทั่งเราเป็นครูเพราะเกิดจากการที่เราไปทำทีนี้เรากลับมาดูเรื่องของความดีของคนที่จะเป็นคนดีกับการทำความดีคนเราทุกคนทำความดีได้นะครับ ไม่ใช่ทำความดีไม่ได้แต่ถ้าเราจะเป็นคนดีเนี่ย ขอถามว่าเราจะต้องทำความดี นานแค่ไหน เราถึงจะสามารถเป็นคนดีได้ มีคำตอบว่าก็ต้องทำความดีตลอดเวลาทำความดีทุกครั้ง ปัญหาคือ เราไม่ได้ทำความดีทุกครั้งในชีวิตของเราแต่ละวัน คือคำว่าเป็นนะต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับสระเอปอปานอหนูแล้วก็ไม่แต่คูเป็นเนี่ยนะครับมันหมายถึงภาวะที่เราเป็น เมื่อเราเป็นคนดีเนี่ยเราไปทำอะไรที่ ไม่ใช่ที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ได้ นะฮะเช่นอย่างผมเป็นคนเนี่ยผมไปทำอะไรที่ไม่ใช่คนเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะผมจะไป ทำอะไรที่มันเป็นเอาที่ใกล้คนที่สุดที่มันเป็นลิงอ่ะมันทำไม่ได้หรอกไอ้ทำเหมือนน่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งแต่เรากำลังพูดกันในบริบทของเนื้อหาสาระที่เป็นความจริงอ่ะเราจะไปทำอะไรที่มันเป็นของลิงเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีเนี่ยเราจะไปทำอะไรที่เราไม่ได้เป็นเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากจะเป็นคนดีแล้วคุณบอกว่า เราทำความดีแล้วเราจะเป็นคนดีเอาละสมมุติว่าเราจะเป็นคนดีโดยการกระทำเนี่ยเราต้องทำตลอด ทำทุกลมหายใจเข้าออกทำตั้งแต่เกิดทำจนทั้งในที่สุดเราเป็นพอเราเป็นแล้วเราก็จะไม่ทำความชั่วละใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นเราก็สามารถที่จะเป็นอย่างนั้นได้ แต่มันไม่ใช่ไง ผลปรากฏออกมาว่าไม่มีมนุษย์คนไหน ที่จะเป็นคนดีได้เพราะการทำความดีเนื่องจากไม่มีมนุษย์คนไหนทำความดีไล่ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกตั้งแต่เกิดมานะฮะดังนั้นเราก็สรุปคุยกันดูเหมือนว่าบนบริบทตรงนี้เราเริ่มเข้าใจในความเป็นจริงของพระคัมภีร์ของคริสเตียนจริงๆและเกิดการยอมรับในระหว่างท่ามกลางพวกเราด้วยกันนะครับ โอกาสที่เราคุยกันเนี่ยมีพี่น้องท่านหนึ่งมีภรรยานั่งอยู่ด้วยแล้วมาถึงตรงนี้ภรรยาเขามาถึงจุดนึงโอ้เข้าใจแล้วแล้วเขาจริงด้วยนะฮะแต่ขณะที่คุยกันในเรื่องนี้สามีเขาก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ยอมรับว่าเข้าใจ เราก็เลย คิดอยู่ในใจนะที่คุณไม่เข้าใจไม่ใช่เพราะว่าผมอธิบายไม่ดีผมเข้าข้างตัวเองเนาะที่คุณไม่เข้าใจเพราะคุณไม่ยอมรับความจริงในเรื่องนี้มากกว่าหรือเปล่า ดังนั้นในความเป็นจริงนะฮะเราก็ต้องกลับมาตรงนี้จริงๆเลยนะครับว่า เราลองคิดดูนะครับว่าเรามีกี่คนนะครับที่จะทำความดีตลอดทุกลมหายใจเข้าออก เป็นไปไม่ได้เมื่อเราไม่สามารถทำความดีตลอดทุกลมหายใจเข้าออกเอาละเราตัดเปอร์เซ็นต์ออกมาสักนิดหนึ่งฮะกี่คนที่วันหนึ่งนะครับ ชีวิตของเขาในการดำเนินชีวิตแต่ละวันเนี่ยครึ่งหนึ่งของชีวิตของเขาในวันนั้นทำความดีอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ทำความดีเราไม่ได้พูดถึงทำความชั่วนะทำความชั่วไม่นับนะฮะคือครึ่งหนึ่งไม่ได้ทำความดีและครึ่งหนึ่งทำความดีถ้าคุณทำความดีเพียงครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคุณไม่ได้ทำความดีแต่ถ้าคุณมีการกระทำที่ไม่ใช่ความดีมันก็เป็นความชั่วไปแล้วแต่เราไม่นับแล้วไงเราแปะโป้งไว้ก่อนเพียงแต่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำความดีคุณก็ยังไม่ได้เป็นคนดีเพราะว่าคุณไม่ได้ทำความดีตรงนั้นดังนั้นจึงสรุปออกมาว่าการที่เราจะเป็นคนดีได้เราต้องถูกใครบางคนเนี่ยมา เขาเรียกว่าอะไรมา เปลี่ยนแปลงเราฮะมาเปลี่ยนเราเลยฮะคือความเป็นของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนดีไงถ้าอยากจะเป็นคนดีต้องเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าต้องใส่อะไรเข้าไป การทำความดีคือการเอาความดีที่เราทำใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปในชีวิตในประสบการณ์ของชีวิตในพฤติกรรมของชีวิตหรือในประวัติของการดำเนินชีวิต แต่มันไม่ทำให้เราเปลี่ยนไง เราจึงต้องการการเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนแปลงมันไม่เกิดขึ้นจากตัวเราเองเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เราเกิดมาเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนี้แหละเราทำอาจจะมีการดราม่ามีการแสดงให้มันเหมือนได้แต่ว่าเราเปลี่ยนไม่ได้นั้นเราจึงต้องการพระเจ้านะครับเพราะพระคัมภีร์ยืนยันว่าพระเจ้ายินดีที่จะเปลี่ยนแปลงเราเพราะว่าพระเจ้ารักเราและความรักของพระเจ้ามาถึงเราเนี่ยแล้วเราจะซาบซึ้งความรักของพระเจ้าไม่ได้ถ้าเราอยู่ในภาวะของมนุษย์ที่เป็นคนบาป เราจะเข้าถึงความซาบซึ้งของความรักที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยเข้าไม่ถึงแน่นอนแต่เรารู้ว่ารักคืออะไรงั้นเราจึงต้องรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าก่อน งั้นบทสรุปตรงนี้ก็คือว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะเป็นคนดี โดยการกระทำความดีได้เพราะว่าเราทำไม่ได้ตลอด และเมื่อเราไม่สามารถเป็นคนดี ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่ว่าโดยปกติเราคิดถึงเรื่องการกระทำเราก็จะไปไม่ถึงพระเจ้า ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับว่าเราที่เป็นคนเรามีจำกัด เราต้องการความช่วยเหลือเราต้องพึ่งพาพระเจ้าแน่นอนผมไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นนะครับผมหมายถึงพระเจ้าที่เราวันพูดถึงพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ที่บริสุทธิ์และชอบธรรม และเราจะเข้าถึงพระองค์ได้เราต้องเป็นคนดีครับและในการเป็นคนดีไม่สามารถที่จะปรุงแต่งตัวเองให้ดีได้นอกจากพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเรานี่คือสัจธรรมของพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าจึงเปิดโอกาสให้เราที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นคนดีและเข้าถึงพระเจ้าครับ
น่าสนใจนะคะอาจารย์ประยูรอธิบายถึงการเป็นคนดีกับการทำความดี มันแยกออกจากกัน
แยกออกจากกัน
การเป็นคนดีคือเป็นทั้งหมด แต่การทำความดี อาจจะไม่สามารถทำได้ทั้งหมด อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับคือคำว่าเป็นเนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า being be ก็คือเป็นนะครับ being จะส่วนการทำความดีคือ doing ก็บอกว่าเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะเป็น นะฮะเราไม่ได้ทำเพื่อแต่เราต้องเป็นก่อนถึงจะไปทำ ในภาวะของชีวิตนะครับเราต้องเป็นก่อนถ้าคุณอยากจะ ให้ขอโทษนะให้นกแก้วตัวหนึ่งพูดภาษาคนซึ่งปกติมันก็พูดแล้วนะกระจากระจานะฮะกินข้าวย่างกินข้าวย่างอะไรเงี้ย ทีนี้ไอ้เสียงที่เขาพูดเนี่ยมันเสียงเหมือนคนฮะเขายังพูดภาษาคนไม่ได้ถ้าอยากให้นกแก้วตัวนั้นพูดภาษาคนจริงๆคุณต้องมีคาถาอะไรสักอย่างไปเสกให้มันเป็นคน พอมันเป็นคนแล้วยังไงมันก็จะพูดภาษาคนนะครับภาษาคนจะเป็นภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนภาษาไทยนั่นเป็นเรื่องนึงละใช่ไหมแต่คุณต้องเสกให้นกตัวนั้นเป็นก่อนเป็น being แต่ถ้าหากเขาเป็นนกแล้วก็ฝึกเรียนเสียงนะฮะก้าวจ้าก้าวจ้ามันยังไม่ใช่ภาษาคนนะครับ
โอเคค่ะทีนี้อยากจะมีคำถามต่อว่าแล้วพระเจ้าเปลี่ยนเรายังไงที่ให้เป็นคนดีแล้วเราจึงจะมาทำความดี นะคะ
ในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าเนี่ยมันเริ่มต้นที่ตัวเรา ความสามารถของพระเจ้าเนี่ย ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ น้ำใจของพระเจ้านะครับ หรือ พระคุณหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะช่วยเราให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีเนี่ยอยู่ในพระทัยของพระองค์เรียบร้อยแล้วพระองค์ยินดีที่จะช่วยเรานะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นที่ใครรู้ไหมฮะเริ่มต้นที่ตัวเราว่าเราพร้อมที่ จะรับการเปลี่ยนแปลงไหมเริ่มต้นโดยการยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้เป็นคนดีได้จากการทำความดีสองเราอยากจะเป็นคนดีไหมมโนธรรมไม่มีมนุษย์หน้าไหนอยากเป็นคนชั่ว เราอยากเป็นคนดีแต่เมื่อเราเข้าใจความจริงเรื่องนี้ความอยากเป็นคนดีมันก็จะทวีขึ้นและชัดเจนขึ้นส่วนความหลังจากเป็นคนดีแล้วจุดประสงค์การเป็นคนดีคืออะไรคุณไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อคุณเป็นคนดีแล้วคุณจะทำความดีเองนะครับโดยธรรมชาติของความเป็นคนดี แต่นี่กระบวนการเนี่ยมันอยู่ที่พระเจ้า เราก็ต้องยอมให้พระเจ้าเนี่ยเอา กระบวนการของพระองค์เนี่ยมาเสนอเราเราก็ต้องเข้าไปใน process ในกระบวนการของพระเจ้าคนเดียวกันยอมรับความจริงว่าเราเป็นคนบาปนะช่วยตัวเองไม่ได้แน่นอนแล้วเราต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าและพระเจ้าก็ชี้เห็นเลยว่าในความเป็นคนบาปเนี่ย เราจะถูกเปลี่ยนแปลงเนี่ยธรรมชาติของชีวิตเนี่ยชีวิตเก่าต้องตายก่อน พระคัมภีร์เปรียบเทียบเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากแต่ว่าไม่ยากเกินไปที่เราจะเข้าใจ เหมือนกับเมล็ดพืชเรายกตัวอย่างเป็นเมล็ดมะม่วงแล้วกัน เมล็ดมันนะครับไม่ใช่ผลเมล็ดมันแล้วถ้าคุณไม่เอาเมล็ดมะม่วงเนี่ยไปฝังดินจนถ้ามันเปื่อยเน่าตายไปสภาพความเป็น เมล็ดมะม่วงเนี่ยมันสลายเกลี้ยงเลย ต้นมะม่วงต้นใหม่จะไม่เกิด ถ้าตราบใดที่ไอ้เมล็ดมะม่วงที่ถูกฝังดินไปมันยังคงความเป็นเมล็ดอยู่ ดังนั้นแปลความว่าชีวิตเก่าที่เป็นคนชั่วเนี่ยที่เป็นคนบาปเนี่ยมันต้องตายไปก่อน นะครับนี่เป็นภาพที่พระคัมภีร์ชี้ให้เห็นเมื่อชีวิตเก่าตายไปแล้วพระเจ้าจะให้ชีวิตใหม่กับเรา แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจาก ข้างในร่างกายนี้ เกิดขึ้นจากชีวิตส่วนภายใน แต่ยังอยู่ในร่างกายเดิม ดังนั้นพอเราเชื่อยอมรับแล้วก็เปิดให้พระเจ้าเข้ามาทำซึ่งกระบวนการตรงนั้นเรา จะเห็นเราจะรู้สึกสัมผัสแล้วการเห็นของเราเป็นการเห็นจากข้างใน รับกระบวนการทั้งหมดมันเป็นกระบวนการของความเชื่อ เราเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราเราก็เชื่อว่าพระองค์จะ ให้ความรักของพระองค์จะเปลี่ยนแปลงเราได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็ปล่อยให้พระองค์ทำแล้วหลังจากนั้นนะครับเป็นไปตามกระบวนการเลยนะครับตามที่พระองค์ทรงกำหนดไว้แล้วก็ยอมรับสารภาพขอโทษซะว่าพระองค์จะไอ้ผมมันอวดดีเกินไปที่ว่าผมจะเป็นคนดีได้โดยการพยายามต่อไม่ได้แล้วผมขอพระองค์เข้ามาช่วยแล้วก็อธิษฐานครับแล้วขอพระองค์ช่วยแล้วอยู่เฉยๆแหละครับที่เหลือไม่ต้องทำอะไรเพราะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้และพระเจ้าจะทำเองและทำข้างใน ถามว่าแล้วเราจะรู้สึกไหมรู้สึกครับเราจะเห็นผลไหมเห็นผลครับ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เราทำจะเป็นความดีแล้วไม่ใช่เป็นความดีเพราะว่าเราพยายามทำเพื่อจะเป็นคนดีเปล่าแต่เพราะเราเป็นคนดีแล้ว พฤติกรรมของเราออกไปก็คือความดีสิ่งที่ออกจากความคิดมันก็คือความดีเพราะเป็นความคิดของคนดี
นั่น
ครับผม
มีคำถามต่อก็คือว่า นั่นหมายความว่า เราต้อง ไม่พอใจกับ สิ่งเดิมตัวเก่าในชีวิตของเราใช่ไหม เราถึงจะ ให้มันตายไป ถ้าตราบใดที่เรายังรู้สึกรักเราพอใจกับไอ้ความเป็นเมล็ดมะม่วง <laughs> แล้วเราไม่ยอมให้ไปฝังดินอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นอยากถามอาจารย์เหมือนกันในฐานะที่อาจารย์แบบทรงอาวุโสมีประสบการณ์มากเนี่ยน่าจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไรกับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยไม่ยอมที่จะไปถึงจุดนั้น
คือเราไม่ใช่ไม่พอใจสรีระของเรานะหน้าตาของเรานะแล้วก็ไปศัลยกรรมให้มันเป็นทรงเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเรากำลังพูดถึงไม่พอใจไอ้ธรรมชาติที่อยู่ภายในของเรา เพราะว่าเราจะเหนื่อยกับมันเนื่องจากว่าไอ้ที่เราอยากทำเนี่ยก็ไม่ได้ทำไอ้ที่เราไม่อยากทำเราก็ไปทำ เพราะฉะนั้นมันมีนิสัยตัวหนึ่งของมนุษย์เวลาทำผิดนะครับแล้วก็ถูกจับได้ จะโดนคำถามว่า ทำทำไม แต่พอเราได้ยินว่าทำทำไมเนี่ยเราไม่ได้ตอบเขานะว่าทำทำไมเราตอบเลยผมเปล่าครับ <laughs> ผมเปล่า คือไอ้นิสัยปฏิเสธตัวนี้เราไม่ได้มันเป็นเราพูดถึงโกหกมันก็คือโกหกนะฮะแต่โดยลึกลงไปเจาะลงไปลึกๆความละเอียดอ่อนของชีวิตตรงนี้มันน่าสนใจมากครับที่เราบอกว่าเปล่าทั้งที่เขาจับได้มีหลักฐานแล้วนะเราก็ยังบอกผมเปล่าครับ เพราะอะไรเพราะลึกลงไปในเจตนาเราไม่อยากทำไง เราไม่อยากทำเห็นไหมข่าวทุกวันเนี่ยไอ้ลูกเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ พอตำรวจจับเอ็งทำทำไม ผมเปล่าครับ แล้วก็ค่อยมาบอกว่าที่ผมทำเพราะอย่างนี้อย่างนี้เพราะลึกลงไปใจเราไม่อยากทำ ดังนั้นจึงอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราต้องเกลียดตัวเองหรือเปล่าเราคงไม่ต้องถึงกับเกลียดตัวเองนะครับเราเพียงแต่ว่าเราให้รู้ว่าไอ้ ศักยภาพของเราตัวนั้นคนนั้นมันไม่ใช่ละ เราก็ ไม่เอา คือไม่ต้องไปถึงกับไปเกลียดหรืออะไรต่ออะไรคุณผิดหวังอยู่แล้วไอ้ที่เราอยากทำก็ไม่ได้ทำไอ้ที่ไม่อยากทำก็ดันไปทำบางทีคนบางคนเนี่ยเรารู้ว่าเราทำผิดเขาเราอยากจะไปขอโทษเขาตั้งใจอย่างดีเลยฝึกคำพูดอย่างดีเลยพอไปเจอหน้ามันจริงๆไม่พูด เดินผ่านเฉย แล้วก็มานั่งหัวเสียเอาเทียงทำไมกูไม่พูดอะไรเลยสักคำเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้เราก็ไม่เอากับมัน เราบอกไม่ใช่ปฏิเสธไปเลยแล้วพระองค์ก็จะทำอะไรกับตัวนั้นก็เอาเถอะเอามันออกไปเลยแล้วพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเจ้าจะให้ตัวนั้นตายไป นะฮะก็จะมีสำนวนต่างๆอยู่ในพระคัมภีร์ โดยเอารูปไม้กางเขนของพระเยซูมาเป็นแนวเช่นพระองค์ไม้กางเขนคือที่ประหารชีวิตพระเยซูนะฮะหมายถึงพระองค์มาตายแทนเราและความตายของพระองค์เป็นในนะฮะเป็นนัยยะให้รู้ว่าเราทั้งหลายที่มีไอ้ตัวนั้นอะที่พยายามจะทำดีแต่ไม่ได้ทำไอ้ที่ไม่อยากทำเลยชั่วๆทั้งหลายก็ดันไปทำเนี่ยไอ้ตัวนั้นต้องถูกตรึง ติดอยู่กับไม้กางเขนคือตายแล้วก็ติดอยู่บนนั้นเลยแล้วตรงนั้นไอ้ชีวิตตัวตนของเราเองอะที่อยู่ข้างในนะตัวตนตัวใหม่ก็จะเกิดขึ้น และไอ้ตัวเก่ามันก็อยู่ห้อยอยู่บนไม้กางเขนไม่ยุ่งกับเราละ อยู่ในร่างกายเดียวกันนี้มันร่างกายเดิมหน้าตาเหมือนเดิมแต่เราจะเห็นว่านิสัยก็เปลี่ยนไป อารมณ์ก็เปลี่ยนไปแนวคิดก็เปลี่ยนไป นะฮะแล้วบางคนไม่เข้าใจก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังจะบ้าหรือเปล่า แต่ผลที่ออกมามันเป็นประโยชน์ เป็นคุณกับคนรอบข้างไง นั่นก็คือสิ่งที่ยืนยันว่าคริสเตียนที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะคนที่มารับเชื่อมาเชื่อพระเยซูรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าใหม่ๆนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในสายตาของพ่อแม่จะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกฉันเพี้ยนไปเปล่าวะเนี่ยมันแปลกไป แล้วก็ถ้าถามต่อไปแปลกในทางดีหรือเลวอะดี สักระยะหนึ่งพ่อแม่ถึงเข้าใจว่าโอ้เฮ้ยแท้ที่จริงลูกเขาเปลี่ยนเป็นดีแล้วดีได้ไงอบรมสั่งสอนมาจนมันเป็นหนุ่มมันก็เถียงมาตลอดแต่เกิดขึ้นอะไรอ่ะแล้วไปยอมพระเจ้าได้ไงพระเจ้าไม่ได้เลี้ยงมันซะหน่อยคริสเตียนที่อยู่ในโบสถ์ก็ไม่ได้เลี้ยงมันซะหน่อยฉันเลี้ยงมาแทบตายไม่เชื่อฉันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเชื่อไม่เชื่อลูกอยากจะเชื่อนะแล้วก็เชื่อแม่ด้วยนะแต่มันไม่ได้ไงเพราะมันเป็นตัวนู้นน่ะตัวเก่าของเขาอะตัวที่บาปเนี่ย แต่ว่าเมื่อเขารับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าพูดใหม่สิเขาจะเชื่อ พูดกับตัวใหม่ของเขาสิสั่งเขาไปเลยอยากจะให้เขาทำดีอะไรก็จะทำละทีนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษลูกของท่านนะถ้าหากลูกของท่านเกิดอยู่ๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนดีแล้วไอ้เป็นคนดีดันเป็นคนดีเพราะว่าไอ้คนที่โบสถ์ซึ่งมันพูดเป็นสองสามคำนี่มันเป็นคนดีได้ไงว่าที่ท่านสอนมาตั้งชีวิตมึงไม่เชื่อเลยเปล่านะครับอย่าไปโทษลูกนะครับลูกถูกเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าต่างหาก นะครับผมไม่ใช่เป็นเพราะเพื่อนนะครับอย่าไปบอกลูกทำไมแม่ไม่เชื่อแล้วก็เพื่อนไปเชื่อไม่ใช่นะครับผม
นี่เป็นมิติที่ยากเกินที่เราจะเข้าใจถึงความมหัศจรรย์หรือฤทธิอำนาจของพระเจ้า
ครับ
ที่ทรงทำกับผู้ที่ เชื่อในพระองค์
ครับ
แล้วก็ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา
ครับ
นะคะ มองแล้วในมุมนี้เนี่ยก็ อยากให้อาจารย์ปิดท้ายว่า สรุปไอ้หัวข้อนี้ว่าการที่เราเป็นคนดีด้วยการทำความดีไม่ได้จริงๆหรือความจริงแล้วมันคือ
ความจริงแล้วมันก็คือว่าจริงๆครับแล้วก็ ยืนยันว่าเมื่อมันเป็นจริงๆอย่างนี้แล้วไม่ว่าคุณจะเลวแค่ไหนก็ตามถ้ามาหาพระเยซูคริสต์แล้วก็ไอ้คนเลวคนนั้นนะไม่ว่าจะเลวแค่ไหนก็ตามนะฮะเลวจนชนิดว่าไม่มีทางที่คนนี้จะมีอนาคตแล้วฮะทันทีที่คุณมาหาพระเยซูคริสต์คุณตุกตึงบนไม้กางเขนโตใหม่ขึ้นมาคุณจะเป็นคนใหม่เลวแค่ไหนก็เปลี่ยนแปลงได้ครับ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะวันนี้ก็ใช้เวลาสั้นๆนะคะกับอาจารย์ประยูรและในหัวข้อนี้เชื่อได้ว่ายังต้องมีอีกหลายคำถามมากพี่น้องฟังในตอนนี้นะคะสามารถที่จะติดต่อแล้วก็ ถามกลับมาได้นะคะเราจะนำคำถามของพี่น้องมาตั้งหัวข้อใหม่นะคะเพื่อที่หาคำตอบแล้วก็จะเชิญอาจารย์ประยูรมาในคราวหน้าด้วยขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาจารย์ประยูรมากนะคะ
ครับขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
แล้วก็ถือโอกาสลาพี่น้องนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ